ทางร้านไม่จำกัดเวลาเข้าชมนะคะ สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ หรือออกไปข้างนอกแล้วกลับเข้ามาใหม่ก็ได้นะคะ โดยที่ริสแบนด์ที่ข้อมือของลูกค้านะคะ จะต้องไม่เสียหายนะคะ ลูกค้าสามารถกลับเข้ามาใหม่ได้ทั้งวันเลยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 599 ค่ะ เด็กจะอยู่ที่ 449 นะคะ ส่วนสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตรค่ะ ต่ำกว่า 80 เซนเข้าฟรีนะคะ ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปสามารถเข้าโปรโมชั่นเด็กได้เลยค่ะ ผู้พิการเข้าฟรีนะคะ สามารถโชว์บัตรผู้พิการที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ บัตรหน้าร้านเริ่มต้นเท่าไหร่คะ จะราคาเดียวกับโปรโมชั่นที่แอดมินแจ้งไปเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นราคาเดียวกันทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ตอนนี้นะ ลูกค้าสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ 10 Event นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อบัตรออนไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่ร้านนะคะ โชว์หน้าคำสั่งซื้อที่ชำระเงินแล้วนะคะ ที่หน้าเคาน์เตอร์โดยไม่ต้องต่อคิวได้นะคะ ราคาเท่าไหร่คะโปรโมชั่นตอนนี้ผู้ใหญ่ 599 ค่ะ เด็ก 449 นะคะ ส่วนสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตรค่ะ ต่ำกว่า 80 เซนเข้าฟรีนะคะ ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปสามารถเข้าโปรโมชั่นเด็กได้ค่ะ ผู้พิการเข้าฟรีนะคะ สามารถโชว์บัตรผู้พิการที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ ชมการแสดงอะไร อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ Immersive Art ค่ะ เรามีมากกว่า 20 โซนนะคะ ภายใน 20 โซนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ร้านชื่อว่า Space and Time Q Plus นะคะ ตั้งอยู่ที่ซีคอนบางแคชั้น B ค่ะ เป็นสาขาแรกและสาขาเดียวในไทยเลยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ซีคอนบางแคชั้น B นะคะ เป็นสาขาแรกและสาขาเดียวในไทยตอนนี้เลยนะคะ มีค่าเข้าไหมคะ มีนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 599 ค่ะ เด็กจะอยู่ที่ 449 นะคะ ส่วนสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตรค่ะ ต่ำกว่า 80 เซนเข้าฟรีนะคะ ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปสามารถเข้าโปรโมชั่นเด็กได้ค่ะ ผู้พิการเข้าฟรีนะคะ สามารถโชว์บัตรผู้พิการที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ซีคอนบางแคชั้น B นะคะ